ไปดูข่าวคราวอุบัติเหตุกันบ้างเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชม เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ไปเฉี่ยวชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ หลังจากนั้นก็ไปชนเข้ากับรถตู้อีกคันหนึ่งนะคะโอ้โหพลิกตะแคงกันไป งานนี้รอดหรือร่วงคุณผู้ชมไปดูค่ะ ชนกันอย่างแรงเลยค่ะขณะรถอเนกประสงค์สีดำขับออกมาจากปั๊มน้ำมันริมถนนราชพฤกษ์ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์รับจ้างก่อนนะคะซึ่งรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่ออกมาจากปั๊มน้ำมันเช่นเดียวกันก่อนที่รถยนต์อเนกประสงค์จะพุ่งไปชนเข้ากับรถตู้ของอบต.ท่าอิฐจนพลิกตะแคงถลายไปกับพื้นถนนเลยค่ะคนขี่รถจักรยานยนต์หลังเกิดเหตุก็ลุกขึ้นยืนได้นะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะรถตู้นี่ก็ดูเสียหายเลยต้องมาช่วยกันนะคะเพื่อที่จะผลักให้มันกลับมาตามปกติ ซึ่งตอนนี้นอกจากนี้เนี่ยรถยนต์อเนกประสงค์เนี่ยที่ก็ยังไปเฉี่ยวชนกับรถกระบะได้รับความเสียหายไปอีกคันหนึ่งด้วยค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันพลิกรถตู้ที่พลิกตะแคงอยู่ แต่ก็ทำไม่ได้ต้องเรียกรถยกและใช้สลิงค่ะ ดึงให้รถตู้นั้นพลิกกลับมาก่อนนำรถไปซ่อมกันนะคะ
ค่ะ
โดยที่คนขับรถตู้แล้วก็ปลัดอบต.นั่งอยู่ในรถเนี่ยปลอดภัยนะคะ
ตอนแรกลุ้นอยู่ว่าปลอดภัยไหมแต่พออ่านแคปชั่นอ๋อเอาล่ะสบายใจได้
อืม
บารมีหลวงปู่ช่วยนะคะ
ช่วยไว้นะคะอัน
ครับ
ค่ะ
นี้ยังสามารถยิ้มได้
ค่ะ
ยังยิ้มได้อยู่แล้วก็เนี่ยโชว์ให้ดูบอกเนี่ยที่รอดมาได้เนี่ยเพราะว่าตัวเองห้อยเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรุ่น100 ปีที่คอทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงพนักงานขับรถตู้หน่อยชื่อว่านายเชษฐาอายุ52ปีค่ะ
อ๋อนั่นจะเป็น100 ปีครับ ผมแขวนพระหลวงปู่เอี่ยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดพระพันสูงนี่ครับน่าจะช่วยผมไว้
ห้อยองค์เดียวตลอด
ห้อยองค์เดียวตลอดครับ
ห้อยมานานกี่ปีแล้ว
ประมาณ10 ปีได้ครับ
มีรุ่นไหมครับหลวงปู่เอี่ยมรุ่นอะไร
ผมจำไม่ได้ครับรุ่นอะไร น่าจะเป็น100 ปีครับ รุ่นสองน่าจะเป็นรุ่นสองครับ
คิดว่าเป็นพุทธคุณของหลวงปู่เอี่ยมนะ
ใช่ครับเพราะว่าผมเช่ามาจากวัดเลยยังไงวัดออกจากวัดยังไงก็แท้อยู่แล้วครับ
ในส่วนของรถตู้อบต.ท่าอิฐก็คือปลอดภัยกันทั้งหมดนะคะทีนี้มาดูฝั่งของคนขับรถยนต์อเนกประสงค์ต้นเรื่องกันเลยค่ะสาเหตุหน่อยว่าเกิดจากอะไรบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทราบว่ามาจากคันเร่งค้างทำให้ไม่สามารถคุมรถได้ค่ะซึ่งตำรวจจะได้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไปนะคะเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้มีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชลบุรีนะคะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ กล้องวงจรปิดนี้ติดตั้งไว้ที่บริเวณแยกไฟแดงกิโลเมตรที่ 1 ถนนสุขุมวิทตำบลสัตหีบที่ชลบุรีนะคะ โอ้โห ชนเข้าเต็มแรงเลยบันทึกภาพขณะที่รถจักรยานยนต์ฝ่าสัญญาณไฟจราจรเลี้ยวขวา แล้วก็ไปตัดหน้ารถเก๋งที่วิ่งมาด้วยความเร็วนะคะ ถูกชนจนร่างกระเด็นออกจากตัวรถจักรยานยนต์แล้วก็ตกลงไปที่พื้นเลยอะค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่างของนางพราวอายุ 63 ปี ก็ช่วยกันพยายามปั๊มหัวใจให้นะคะ ก็พยายามช่วยเต็มที่กับ CPR แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้นะคุณผู้ชม ห่างออกไปก็ไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตอะค่ะ อยู่ในสภาพพังยับเยินเลย ส่วนรถเก๋งอยู่ในสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย มีนายไตรลงอายุ 25 ปีเป็นคนขับ ยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุ นายไตรลงบอกว่าขณะขับรถมาตามเส้นทางตรง แล้วก็สัญญาณไฟก็เป็นสีเขียวนะคะ ตัวเองก็
ตัดเข้ามา
เร่งเครื่องมาเต็มที่ก็ไม่ได้ชะลออะไร
ผ่า
เพราะมันคือไฟเขียวอะนะคะ แต่ว่าก็มาถูกรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดทำให้เบรกไม่ทันค่ะ
มาตรงครับ แล้วป้าเขาอยู่เลนขวาเนาะเขาตัดเข้ามาผ่าไฟแดงของเขามา แล้วก็มาเจอผมมาเลนตรงผมไฟเขียวอยู่ครับ
เบรกไม่ทันใช่ไหมครับ
ครับเบรกไม่ทันครับ
ซึ่งตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วก็ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานรวมทั้งเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ